BizCon Solutions คือผู้ชำนาญการด้านที่ปรึกษาเกี่ยวกับการวางแผน ออกแบบ และติดตั้งโซลูชันเพื่อความต่อเนื่องในการทำงานของระบบ IT ที่ตอบสนองความต้องการในด้านประสิทธิผล และงบประมาณให้กับลูกค้า ด้วยผลิตภัณฑ์ชั้นแนวหน้า รวมถึงการบริการที่ดีเลิศ อีกทั้งเป็นหนึ่งในธุรกิจ IT ที่อยู่คู่เมืองไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยประสบการณ์ในวงการที่ยาวนานกว่า 30 ปี และมีทีมผู้เชี่ยวชาญ ครอบคลุมทุกเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Cloud Solutions Hybrid IT Solutions Enterprise Networking and Security Backup and Disaster Recovery รวมถึงการวางแผนระบบ SAP สำหรับธุรกิจองค์กร BizCon Solutions ถือเป็น partner ที่เหนียวแน่นของ Hewlett Packard Enterprise การันตีด้วยการเป็น HPE Platinum Partner และ HPE Aruba Partner ซึ่งเรียกได้ว่าครอบคลุมทุก Solutions ของทาง HPE BizCon Solutions ในฐานะ partner ระดับ Platinum ของ HPE ที่จะช่วยตอบทุกโจทย์ความต้องการในการลงทุนด้านเทคโนโลยีของธุรกิจองค์กร BizCon Solutions ได้ตั้งเป้าหมายที่จะช่วยขับเคลื่อนเทคโนโลยีขององค์กร และนำนวัตกรรมใหม่ๆ ไปใช้งานได้อย่างคล่องตัว ในฐานะของผู้เชี่ยวชาญด้านระบบ IT Infrastructure สำหรับธุรกิจองค์กรที่นำเสนอโซลูชันของ HPE เพื่อเป็นรากฐานสำคัญในการปรับตัว และเปิดรับต่อนวัตกรรมใหม่แห่งอนาคต ด้วยการมุ่งเน้นการนำเสนอ 3 โซลูชันหลักดังนี้ HPE Hybrid IT Infrastructure Solutions HPE Modernized Software Solutions HPE Cloud Service Solutions HPE Hybrid IT Infrastructure Solutions BizCon Solutions สามารถนำเสนอโซลูชันล่าสุดทางด้าน IT Infrastructure ของ HPE ไม่ว่าจะเป็นระบบ Compute Storage Network และ Management ให้กับธุรกิจองค์กรได้ครบทุก Product ของ HPE เพื่อให้ธุรกิจองค์กรมีทางเลือกในการใช้งานโซลูชันที่ตอบโจทย์ที่ดีที่สุดของตนเอง โดยโซลูชันจาก HPE นั้นมีจุดเด่นที่เหนือกว่าผู้ผลิตรายอื่น ๆ นอกเหนือจากเทคโนโลยีของ HPE เอง ทาง BizCon Solution ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือธุรกิจองค์กร ในการผสานรวมระบบเทคโนโลยีอื่น ๆ ให้ทำงานร่วมกับโซลูชันของ HPE ได้ เพื่อวางระบบโซลูชันที่ตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจองค์กรให้ได้อย่างครอบคลุม HPE Modernized Software Solutions สำหรับธุรกิจองค์กรที่ต้องการก้าวสู่การพัฒนาระบบแอปพลิเคชันสมัยใหม่ เป็นส่วนหนึ่งของการทำ Digital Transformation นั้น ทาง BizCon ก็พร้อมช่วยตอบโจทย์ ระบบ IT Infrastructure สำหรับองค์กรกลุ่มนี้ด้วย HPE Ezmeral ครอบคลุมโซลูชัน เช่น HPE Ezmeral Container Platform สำหรับรองรับระบบ Cloud Native Application ชั้นนำด้วย Kubernetes HPE Ezmeral Data Fabric สำหรับรองรับโครงการระบบ Big Data and Analytics HPE Cloud Service Solutions เพื่อให้ธุรกิจองค์กรมีทางเลือกในการลงทุนเทคโนโลยีที่ยืดหยุ่นยิ่งขึ้น BizCon จึงได้นำโซลูชัน HPE GreenLake ซึ่งเป็นบริการแบบครบวงจร as a Service ในการใช้งานอุปกรณ์ และระบบ IT สำเร็จรูปจาก HPE ที่ติดตั้งใช้งานได้ภายในองค์กรโดยตรง และคิดค่าใช้จ่ายตามจริงในการใช้งาน รวมถึงมีทีมงานของ HPE และ BizCon คอยดูแลสนับสนุนหลังการขาย พร้อมเพิ่มขยายระบบได้ทุกเมื่อที่ต้องการ ปัจจุบัน HPE GreenLake มีโซลูชันที่สามารถเลือกใช้งานได้อย่างหลากหลาย ครอบคลุมทั้ง Container Virtual Machine Private Cloud VDI Database Platform Big Data Machine Learning Data Protection SAP Compute Storage Networking High Performance Computing Managed Cloud Service และ Governance and Management ให้ธุรกิจองค์กรสามารถเลือกใช้ได้เฉพาะส่วนที่ต้องการ หรือเลือกใช้งานทั้งโซลูชันจาก HPE ก็สามารถทำได้เช่นกัน หากสนใจเทคโนโลยีของ HPE ผู้เชี่ยวชาญและทีมงานมืออาชีพของ BizCon Solution พร้อมจะดูแลและให้คำปรึกษากับทุกท่านเป็นอย่างดี และสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆ ติดต่อจากผู้เชี่ยวชาญจาก BizCon Solution ได้ดังนี้